ค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ค่ะ
พบกับเราสองคนได้ในรายการอยากได้
อยากได้ต้อง
ต้องทำเอาค่ะ
ต้องทำ
ทำเอานะคะ
วันนี้นะคะน้องกระแตค่ะเรามีแขกรับเชิญนะคะน้องอเล็กนะ
ค่ะ รับเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คะ ค่ะ ก็แขกรับเชิญเนี่ยวันนี้จะมาพูดคุยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมาบอกว่าเอ๊ะ วันนี้ เราอยากให้คุยเรื่องโรคเกาต์นิดนึง
ค่ะ
ครับ
นะคะ วันนี้
ก็คือ เขามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพพอได้ทานเป่าชุนลู่ไปแล้วสุขภาพดีขึ้น
แล้ว ใช่ค่ะ
ก็สมัครเป็นสมาชิก
อ่า
แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้ดูแลลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับโรคเกาต์โดยตรง
ค่ะ
นะครับ
ฉะนั้น
นะคะ
ลูกค้าหรือคนที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยจะได้รับคำแนะนำจากคุณอเล็กตลอดเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
แล้วก็
<laughs> จากคนกิน
ค่ะ เป็นคนขาย
มาเป็นคนขาย
ขายเอง
แล้ววันนี้เรามีสกู๊ปให้ดูนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ใครที่มีปัญหาเรื่องโรคเกาต์เดี๋ยวไปดูค่ะ
ค่ะดูนิดนึงค่ะ
ถ้าเรากินสิ่งดีๆเข้าไปในร่างกาย โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มาเยือน ใช้ชีวิตอย่าง happy แต่ถ้าหากว่าเรานั้นกินดีอยู่ดีจนเกินไป กินชนิดที่ว่าอิ่มหมีพีมัน ชีวิตจะไม่ happy แล้วล่ะค่ะ เพราะสิ่งที่จะตามมาคือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อ้วน น้ำหนักตัวมากจนเกินไป ส่งผลถึงกระดูกข้อต่อต่างๆ และเกิดความผิดปกติต่อร่างกายอย่างแน่นอน รวมไปถึงกลุ่มคนที่ชอบบริโภคอาหารที่มีสารพิวรีนสูง ซึ่งจะถูกเผาผลาญให้กลายเป็นกรดยูริก มีผลต่อการทำงานของกระดูกและข้อต่อต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องในสัตว์ ผักบางชนิด อย่างเช่นชะอม กระถิน รวมไปถึงสัตว์ปีก ซึ่งทั้งหมดนั้นหากบริโภคเป็นเวลานานๆ จะเกิดการสะสม จนก่อให้เกิดโรคที่มีผลต่อข้อต่อของร่างกาย อย่างโรคเกาต์ รูมาติก และรูมาตอยด์ โรคทั้ง 3 โรคที่กล่าวมานั้น เป็นโรคที่เกี่ยวกับข้อต่อ ซึ่งอาการจะมีความรุนแรงที่แตกต่างกันออกไป แน่นอนค่ะ ว่าไม่มีใครอยากจะมีความผิดปกติใดๆเกิดขึ้นกับร่างกายของตัวเอง อาการปวด บวม อักเสบตามข้อต่างๆนั้น ถือเป็นอาการที่ทรมาน หากเกิดขึ้นกับใครแล้ว แน่นอนว่าการใช้ชีวิตไม่มีความสุขอย่างที่เคยเป็น กินดีเกินไปก็เริ่มจะไม่อยู่ดีอย่างที่คิด
ค่ะ
โอ้โห เห็นแล้วทรมานเนาะเจ๊หม่ำเนาะ
โอ้โฮจะ
เป็นยังไง
โอ้
ก็คือทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่เจ๊กับน้องกระแตบอกประจำเลยว่ามาจากการกินทั้งนั้น
ใช
ใช่ครับ
่
การอิ่มหมีพีมันกินดีอยู่ดีแล้วคนที่ชอบทานเครื่องในสัตว์เนี่ย
อืม โอ้โฮนั่นตัวดีเลยครับ
อา <chuckles>
ระวังเลย
อืมชอบมาก
นะคะ นี่แหละมันเวลาย่อยสลายแล้วกลายเป็นกรดยูริกทั้งนั้น
ชอบมาก อา
ใช่
เลย
ใช่ทานไม่หมด
ค่ะ
นะคะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนิดนึงหรือบางท่านนี่เริ่มจะมีอาการแล้ว
อืม
ปวดตามข้อข้อบวม
ปวดตามข้อ อาครับ
ค่ะ
นะคะวันนี้เราก็อยากจะให้ คุณอเล็กเล่าถึงประสบการณ์ที่ว่า
ครับ
ไปให้คนที่เป็น เกาเนี่ยทานเนี่ย
ค่ะ
อา
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็พอดีว่าผมและทีมงานพี่มัมนะครับได้เดินทางไปจังหวัดพิจิตรแล้วก็ไปทำบุญทีนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ไปทำบุญเลี้ยงเพลแล้วก็ถวายสังฆทานเผอิญว่าเราก็เอาอาหารเสริมของเรานี่แหละเอาไปถวายหลวงพ่อท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ครับหลังจากที่ถวายไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
ก็ทิ้งเบอร์ไว้และกล่าวว่าเดี๋ยวท่านมีปัญหาอะไรท่านโทรมาสอบถามเวลาผ่านไป1เดือนครับหลวงพ่อบุญมีโทรมาหาผม
อ่าค่ะ อ่า อ่าค่ะ อ้าว
บอกโยม จะสั่งยาน้ำเนี่ย
<laughs>
อะไรเป่าซุนลู่
เออ
อา
เนี่ยช่วยส่งให้อาตมาหน่อย3ขวด
อ่า
ผมก็ถามหลวงพ่อตอนนั้นยังไม่รู้รับโทรศัพท์ครับ
อา
ไม่รู้ใคร
ไม่รู้ใครหลวงพ่ออยู่ที่ไหนครับ
อ๋อ ค่ะ
อยู่พิจิตรที่โยมไปทำบุญที่ถวายมาอ๋อผมก็นึกออก
อ่า อ๋อ
นะฮะแล้ว เดี๋ยวผมก็ตั้งใจว่าจะส่งไปรษณีย์ไปให้ท่านปรากฏว่าท่านบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวหลวงพ่อมาวันนี้พอดีหลวง
มารับเอง
มารับเองหลวงพ่อจะต้องไปโรงพยาบาลสงฆ์
ค่ะ
อื
เพื่อจะตรวจประจำเดือนอยู่แล้วเพราะว่าท่านเป็นโรคเกาต์นะครับทีนี้ก็นัดวันกันพอถึงเวลาปุ๊บ
ม ค่ะ ค่ะ
ผมก็เตรียมไปแต่หลวงพ่อท่านใจร้อนเพราะว่าท่านมีเวลาสั้นๆแล้วรถวัน
ค่ะ
อ๋อ
หนึ่ง มีแค่2รอบ
สองเที่ยว
เพราะฉะนั้นต้องกลับให้ทันท่านโทรหาผมตั้งแต่ตี 4บอกจะมา
อ๋อ
confirm ผมไปได้10
<laughs>
โมงโทรหาผม
อ่า
ว่าหลวงพ่ออยู่นี่แล้วนะ
อ่า
ค่ะ
บ่าย 2 โมงท่านถึงแล้วนะคือผม
ค่ะ
อยากทานมาก
อันนี้นะคะ
อยากทานมาก
ค่ะ
มานั่งรอเลยนะคะ
นะหลวงพ่อบุญมีนะฮะ
อ่าใช่ค่ะ
ก่อนทานเป็นยังไงบ้างคะคุณอเล็ก
ก่อนทานเนี่ยหลวงพ่อท่านเป็นโรคเกาต์เนี่ยมาประมาณปีกว่านะครับก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ทานเนี่ยท่านจะปวดมากปวดตามข้ออะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็บางทีนอนไม่ได้เลยกินข้าวก็ไม่ได้ท่านก็
ค่ะ
ใช่ใช่เขา
ผอมเลย
ฉันไม่ได้
บอกปวดรุนแรงบางคนเดินไม่ได้เลยก็มี
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อาการเนี้ยเขาบอกปวดปวดหายหายด้วย
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้ปวดทุกวันแต่วันนี้ปวดอาจจะหายไปเป็นช่วงๆ
ค่ะ
นะคะแล้วหลังจากทาน
หลังจากทานนะครับ
ขวดแรกไปก่อน
ขวดแรกเนี่ยผ่านไปประมาณสักเกือบเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอ หลังจากทานไปแล้วเนี่ยสักเดือนกว่าแล้วท่านก็มาหาหมอนัดคิวมาหาหมอที่โรงพยาบาลสงฆ์ปรากฏว่ามาตรวจแล้วเนี่ย
ค่ะ
กรดยูริก
ยูริกลดลง
ท่านเป็นปกติลดลง
อะ
ลด
หมอ
ฮะ
ลง
สั่งงดยา
อะฮะ
อ่า
โอ้โห
จากที่ทานแค่ขวดเดียว
จากที่ขาดขวดเดียวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จนถึงวันนี้หลวงพ่อทานไปทั้งหมด13 ขวด
13 ขวด
13 ขวด
13 ขวดตั้งแต่
นี่
เดินปร๋อเลย
ประมาณช่วงพฤษภาปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ท่านน่ะเดินปลอมากนะครับ
เฉลี่ยแล้วก็
นั่งรถ
เดือนละขวด
ประมาณสักเดือนประมาณสัก2 ขวด
2 ขวด
สองขวด
ประมาณสัก2 ขวด
ค่ะ
ท่านนั่งรถจากพิจิตรมารับของ
ค่ะทับเคราะห์
ทับคอฮะ
จำได้แล้วเพราะเจ๊ก็ไป
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ถวายเพลด้วยกันกับทางทีมงานนะคะพอไปถึงเนี่ย ทางบริษัทก็ได้มอบเป็นกระเช้า
ใช่ครับ
เจ๊จำได้จนถึงบัดนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ท่านก็ทานมารู้สึกจะ13ขวด
13 ขวด 13 ขวด
แล้วให้ คุณอเล็กเป็นคนดูแลท่าน
ครับ
ทีนี้ดูแลแล้วเนี่ยน้องเข้าใจดีคือพูดง่ายๆเลยว่านอกจากท่านจะซื้อแล้วสงสารท่าน
<laughs> ถวาย
ถวายคือให้ทานเนี่ยได้ครบ
ครับ
ไม่ต้องมา
อืม
ใช่
บ่อย
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันไกลครับว่าเดือนหนึ่งมาทีนึงผมก็เผื่อไปได้เดือนครึ่งเพื่อให้ท่านไม่ต้องเดินทางบ่อยๆนะครับ
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้คือท่านไม่ต้องทานยาของคุณหมอแล้วใช่ไหมคะ?
อืม
ตอนนี้ท่านไม่ต้องทานยาแล้วครับโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยท่านไม่ได้มาหาประมาณสัก5
อา
เดือนแล้ว
5 เดือน
คือปกติต้องมาทุกเดือนแล้วนี่เป็น5 เดือนแล้วหมอสั่งงดยาไม่ต้องมาแล้วฮะ
โอ้โฮ ค่ะ ไม่ต้องมา
ค่ะ
ก็ทานแต่เป่าซูลู่เราอย่างเดียว
นะคะ
โอ้โฮ
นะครับ
ก็ตรงนี้ก็ เราแนะนำให้ท่านทานอย่างเงี้ยท่านฉันไปเราก็ลืมไปแล้วด้วยนะคะ
เป็นอีก ค่ะ
หรือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่า
<chuckles>
ตรงไหนถ้าดีจริงเนี่ย
ค่ะ
พระเนี่ยท่านก็อยากสุขภาพดีออก
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เดินตอนเช้า
ใช่
ถ้าดีขึ้นแล้วเนี่ยท่านก็แข็งแรงเราก็ดีใจเราเป็นคน
ใช่
ค่ะ
ขายหรือคนส่ง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีแค่หลวงพ่อ
ก็
คุณมาโนชมีประสบการณ์คือการขายเนี่ยโทรมาเมื่อวันซืนรู้สึกเมื่อเร็วๆนี้เมื่อวันซืน
ครับ
พี่มัมผมได้อีก4แถม1
อ่า
เป่าชุนลูกไปส่งแล้วเผอิญลูกค้าท่านนี้เป็นขาประจำถูกต้องไหมคะรู้สึกจะทานของเราไป2ชุด
ใช่ครับใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
นะคะก็มันเป็นจากน้องซึ่งเป็นพนักงานบริษัทนะคะแล้วก็น้องก็ทำเสริ
ใช่ครับ
มเพื่อว่า1กินเองด้วย
ถูกครับ
แล้วก่อนกิน
ซื้อให้ทางบ้านทานด้วย
ใช่ครับ
ก่อนกินคุณอเล็กมีอาการแบบไหนคะถึงได้มั่นใจมาสมัครเป็นสมาชิกกับเรา
คือ ก่อนที่จะมารู้จักเรดมอสนะครับแล้วก็ไอ้ตัวเป่าสลูดเนี่ย มีอาการแบบว่าเหนื่อยง่าย
ค่ะ
อืม
เหนื่อยง่ายขึ้นบันได4ขั้นเนี่ยโอ้โหยืนหอบเลยครับ
<chuckles> ยืนหอบเลย
แล้วเนื่องจากน้ำหนักเรา
ไม่ไหว
ค่ะ
เยอะ
น้ำหนักเยอะ
อายุด้วย
อายุด้วยนะครับ
<chuckles>
<laughs>
ค่ะ
แล้วก็โอ้โหเหงื่อท่วมเลยขึ้น4ชั้นเองต้องพักชั้นที่3แล้วต้องใครจะชวนผมคุยนะผม
อา
ขึ้นบันได
เหนื่อย
เหนื่อย
ขึ้นบันไดเหนื่อยมากผมจะโมโหมากเลยจะไม่คุยกับใคร
เหนื่อยง่าย อารมณ์หงุดหงิด
นะครับหงุดหงิดนะครับหลังจากที่ทานตัวเป่าซูลู่แ
อา
ค่ะ
ต่ก็ทานคู่เรดมอสนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะทานไปได้มันสัก3วันแรก
ค่ะ
คือง่วงมากอยากจะนอนอย่างเดียวเลย
อืม ปรับสภาพช่วงแรก
กินปรับสภาพช่วงแรก
ค่ะ
ค่ะ
ง่วงอ่ะเราก็ไม่เอ๊ะเราเป็นเพราะอะไรนะอ๋อมารู้ทีหลังว่าบางทีอาการเงี้ยมันเกิดจากเราไขมันเยอะ
ค่ะ
อืม
พอไขมันเยอะเนี่ยพอกินตัวนี้ไป มันมี
มันเริ่มทำปฏิกิริยาขับกัน
ปฏิกิริยาใช่
ค่ะ
แล้วมันจะเป็นอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งอเล็กบอกว่าไม่เคยนอนกลางวันพี่อยู่ๆมาง่วงนอนแล้วกว่า
ใช่ ใช่ครับ
นอน
ระยะหนึ่งก็เข้าปกติก็คือณ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันเขาสามารถขึ้นบันไดเนี่ย 4-5 ชั้นเนี่ยไม่รู้วันละกี่รอบ
เรียกว่าเดินแล้วพี่หรือวิ่งเลยดีกว่า
แล้ว
อา
อันเนี้ย
เหงื่อเนี่ยโอ้โหดีมากเลยนะคะแล้วเป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบลุย
ใช่ ครับ
ค่ะ
การขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยต้องยกให้เขา
ครับ
แล้วเก่งมากเลยแล้วข้อสำคัญเนี่ย
ปัญหาสุขภาพไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อา
คิชกูเนี่ยผมไปประชิดมาแล้วนะครับเมื่อเดือนก่อนปิดนะครับก่อนสักวันหนึ่งรู้สึกจะวันที่ไหนอะที่ปิดข่าววันที่6นะฮะไปเรียบร้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อา
เพราะผลจากการทานเนี่ยครับต่อเนื่องกัน
ค่ะ
คือเราเป็นคนที่ทำงานในเรื่องของออฟฟิศ
นะครับ
นั่งจ้องคอมตลอด มีอาการปวดหลัง มีสายตาพร่ามัว
ใช่ครับใช่
อันนี้พอทาน
ค่ะ
Red Moss เราก็ดีขึ้น
ดีขึ้นครับการ
ค่ะ
อา
มองการอาการตรงนี้มันหายไปเลยนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัว
มันแทบไม่มีอาการแสดงให้เรารู้
ใช่
เราลืมไปเลยว่าเราเคยมีอาการ
ใช่
ค่ะ
แบบนี้
ใช่ใช่ครับ
อา แล้วตื่นนอนมีเพลีย
นี่แหละ
มีหงุดหงิด มีงัวเงียไหม?
ไม่ครับนอน ไม่
หลับลึกไหม
หลับลึกครับนอนน้อยก็ไม่เพลียนะตื่นมาก็สดชื่นนะครับ
นะคะ นะคะพอร่างกายได้พักผ่อนเต็มที่เช้าขึ้นมาดวงตาแจ่มใสบางทีโทรหาพี่ตั้งแต่6
ครับ
โมงนะคะพอขายได้เนี่ยน้องเขาเก่งมากเลยเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย
<chuckles>
มีประสบการณ์จากการขายจากที่ลูกค้าทานทุกวันทุกวัน
อาครับ
ค่ะ
คนนั้นบ้างคนนี้บ้างแล้วน้องเนี่ยส่งถึงบ้านเลยนะคะ
ดูแลหมดครับดูแล
ขวดเดียวเนี่ยขวดเดียววิ่ง
ดูแลหมด
ขวดเดียว
ส่งพี่
ขวดเดียวก็ส่ง
ค่ะ
โทรถามคุณมาโนชอยู่ไหนคุณอเล็กอยู่ไหนอ๋อพี่อยู่หนองจอกมาส่งลูกค้าเป่าชุนลูกขวดเดียวก็ส่งนะคะเพราะเขาบอกว่าเขากินแล้วเขาเห็นผลเนี่ยเขา
ครับ
ค่ะ
อยากให้คนที่กินเนี่ยเหมือนเขาเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะแยะ
อาใช่ๆ ใช่ครับ ครับลอง
เห็นบอกว่า
นะคะ
ดูก่อน
แต่ละขวดการันตีคุณภาพบอกมีโสมด้วยใช่ไหม
นะคะ
อาใช่
คะ
น้องหยิบให้
ครับเดี๋ยว
ทุก
ดู
ลองดู
ขวดของเราเนี่ยก็คือมันจะเป็นน้ำเดียวนะคะ
เนี่ย
เข้มข้นมากสมุนไพร
ค่ะ
42 ชนิด ที่สำคัญมีโสมแทบทุกขวดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ลอง อา
หรือคนที่ไขมันในเลือด
อาใช่ครับ
ชอบปวดหลังปวดเอว หรือว่านอนหลับหลับตื่นตื่น
ค่ะ ค่ะ
หลับแล้วตื่นมากลางคืนหลับไม่สนิทอีก
ค่ะ
พอกินตัวนี้เข้าไปมันจะช่วยทุเลาและบรรเทา
นี่แหละ
อา
ค่ะ
ให้เราได้
แล้ววัน
ใช่
นะคะ
นี้ไม่ว่าจะเป็นเกาต์รูมาติ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึมรูมาตอยด์นะคะปวดตามข้อตามกระดูกอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
คะก็ทานวันละกี่ซีซีคะ
20-30 ซีซีนะครับแต่ว่า
อันนี้สำหรับที่ว่าเราทานประจำแต่ถ้าคนใหม่ๆเนี่ย
ใช่ครับ ก็สัก10ซีซีก่อนนะครับเพราะว่าทานเล็กทานจากน้อยคนที่เป็นมากเนี่ยให้เริ่มจากน้อยไปหามากครับ
10 ซีซีก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะไปกระตุ้น
ค่ะ
นะครับบางคนที่เป็นโรคเกาต์อย่างที่หลวงพ่อท่านน่ะ
ค่ะ
ทานช่วงแรกผมก็ไม่ได้คุยโอ้โหปวดมากทรมานนะครับแต่
อ๋อ
อ๋อ
ท่านก็แข็งใจทานจนหมด
ทานต่อ
ทาน
ค่ะ
<chuckles>
ต่อจนบัดนี้ท่านโอ้โหเดินปลอทานข้าวได้มีแ
โอ
ค่ะ
รงมาหาผมเนี่ยไป
ปฏิ
้
กลับไปกลับ
บัติกิจของสงฆ์ได้เลย
ได้เลยครับไม่ปวดไม่เมื่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ ทีนี้เราก็จะมีวิธีว่าทำยังไงคือเราเหมือนกับป้องกันโรคพวกนี้
ครับ
ค่ะ
ที่จะมาสู่เราเราก็จะมีวิธีบอกง่ายๆอย่างเช่นบางคนชอบใส่รองเท้าคับๆบางคนเริ่มเป็นบางคนเขาไม่รู้ไง
อืม
ครับ
ค่ะ
มันจะมีการบวมบ้างนะคะ
อาใช่
อา
สังเกตได้ต้องระวังนิดนึงนะคะแล้วก็ในเรื่องอาหารการกินอย่างที่บอกอิ่มหมีพีมันเกินไป
อา
ค่ะ
ควรเลี่ยงนิดนึงก็คือเครื่องใน
พวกเครื่องใน
นะคะ
นะครับเครื่องในสัตว์
ตรงนี้ต้องระวังเลยนะคะ
ค่ะ หรือว่าใครที่สนใจอยากสอบถาม เอ๊ะ อาการอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ ฉันเป็นอย่างอื่น ฉันสามารถที่จะทานเป่าชูลู่ได้ไหม
ค่ะ
นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขวดหนึ่งนะคะ ราคา 1,250 บาท
ครับผม
ค่ะ
ถ้าซื้อ 4 ขวดแถมฟรี 1 ขวด
1 ขวดในราคา
ในราคา
นะคะ 5,000 บาทนะคะ
5,000 บาทครับนะครับโทรมาเลยนะครับที่เบอร์นี้นะครับ
ค่ะ แหมราคานี่ท่องแม่นเลยเพราะว่าขายประจำ
ค่ะ ซื้อ 10แถม 5 ก็มีนะเจ๊มัมบาง
อา
ค่ะ
คนเขาบอก อุ๊ย ฉันทานเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่ฝาก
ใช่ครับ
บางที
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
มีครับ
ค่ะ
รวมกันซื้อนะคะหรือจะมิกรวมกันเรดมอสเนี่ยอยากให้ทานประจำเพราะหนึ่งช่วยในเรื่องสายตาด้วยนะคะถ้าได้ทานเป่าชุนลูกคู่กับเรดมอสเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือต่างคนก็ต่างทำหน้าที่กันออกไปเพราะฉะนั้น2อย่างที่เรา
ครับ
mix รวมกันเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยสุขภาพดีนะคะเพราะฉะนั้นเราแนะนำว่าถ้า
ค่ะ
mix เป็นคู่ก็ได้เนาะ
ได้ครับ
หรือบางคนที่ต้องการทานเรดมอสอย่างเดียวหรือทานกันทั้งครอบครัวนะคะซื้อ4แถม1หรือซื้อ10 แถม
แถม 5 อา
แถม 5 อา
5 นะคะก็สามารถสอบถามข้อมูลหรือบอกว่าเอ๊ะฉันฟังแล้วเนี่ยฉันอยากจะลองดูสักขวดหนึ่งหรือกล่องหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้นะคะยินดีให้ข้อมูลนะคะ
ครับ นะครับ
นอกจากโรคนี้พวกเบาหวานก็ทานได้
ครับ
เบาหวานนี่ไม่ต้องบอกเลย
เบาหวาน
เบาหวาน
นะคะ
ความดัน
ภูมิแพ้
ไขมันภูมิแพ้
ค่ะ
ค่ะ
หรือคนที่สำคัญโรคมันลมมันเย็น
ไข อา
ลมมันเย็นอันนี้
<chuckles>
สะดวกอา
ต้องบอกเลยเป่าชุนลู่นี่เกี่ยวกับริดสีดวงด้วยนะเพราะริดสีดวงทวารเนี่ยไม่ต้องบอกเลยเป็นกันเยอะมากนะคะทีนี้การเป็นริดสีดวงทวารนี่น่ากลัว
ริดสีดวง ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะคะเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยการถ่ายแต่ละครั้งนะคะ
ค่ะ
ก้อนเนื้อทั้งก้อนหลุดออกมากว่าจะเอาเก็บ
อืม
เออ
เข้าที่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่เป็นหรือเริ่มเป็นนิดหน่อยต้องดูแลกันเลยนะคะเราดูแลแล้วก็เราดูว่าตัวเราเนี่ยผิดปกติตรงไหนบ้าง
<chuckles>
ครับ
อยู่ๆเนี่ยบางทีเช้ามา เท้ามือบวม
บวมอืม
ปวดตามข้อหรือมึนงงหรือเจ็บหน้าอกเพราะฉะนั้นเนี่ยสอบถามข้อมูลแล้วบอกเลยว่าอาการท่านเป็นแบบไหน
ครับ
ใช่ค่ะ
บอกกับคนที่เขาจะมาขายเราส่งเราว่าเอ๊ะฉันเป็นแบบเนี้ยคุณควรจะแนะนำยังไง
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งฉันกินแล้วฉัน รู้สึกว่าดีขึ้น
กินยังไงจะให้เห็นผล
นะคะ เห็นผลแล้วดี
อาใช่ใช่ครับ
กินยังไง
ขึ้นนะคะ
อันนี้
จะไม่ต้องเสียดายค่าสมุนไพรเพราะบางคนซื้อสมุนไพรมาราคาก็ค่อนข้างแพง
ค่ะ
ไม่ใช่ยี่ห้อของเรา
ถูกต้อง ค่ะ
อาถูก
นะคะ กินแล้วเขาว่าเอ้ยฉันเคยกินยี่ห้อแบบนี้แล้ว
ไม่
ฉันไม่เฉยๆไม่เห็นผล
อืมใช่
ค่ะ
แต่เขาไม่รู้ว่ามันมีเทคนิคและวิธีการทาน
ครับ
ทานให้เห็นผลต้องทานยังไง
อาใช่
ค่ะแล้วก็สำคัญสมุนไพรของเราทุกชนิดนะคะอาหารเสริมของเราทุกชนิดไม่มีสเตียรอยด์ยาแก้ปวดนะคะเพราะ
อืม
ค่ะ
ของเราได้รับการการันตีนะคะได้รับรางวัลนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเรดมอสนะคะก็เพิ่งรับรางวัลมาเมื่อนี้เองนะคะ
ครับ
แล้วก็เป่าชุนลู่ของเรานะคะเพราะฉะนั้นคุณทานเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยแล้วเหมาะมากสำหรับคนที่สูงอายุ
ค่ะ
อา
ส่วนใหญ่เนี่ยจะซื้อให้กับคนสูงอายุถ้าคนสูงอายุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือเกาต์ถ้ามีสเตียรอยด์เนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยสมุนไพรดีๆนะคะแล้วก็เราก็ยังมีอีกหลายอย่างอย่างเช่นคอรัสกา
คอเลสกาอา
คอรัสกาเนี่ยดูภาพของเรดมอสก่อน
อา
อา
นะคะอันนี้เป็นการการันตี
การันตีว่าเรา
ครับ
นะคะ
ผลิตภัณฑ์เรา
ผลิตภัณฑ์เราได้รับรางวัลจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
อานะครับ
ท่านไปทานไปรับมานะคะ
ใช่
อันนี้เรา มาให้คุณผู้ชมดูว่าเอ๊ะเวลาฉันทานไปนานๆเยอะๆเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยสำหรับคนที่อยู่บริเวณกรุงเทพมหานครบริษัทอยู่แยกแครายก็สามารถจะสอบถามข้อมูลหรือเข้ามาดูบริษัทได้เลย
ครับ ครับ อา
นะคะแล้วถ้าเหมือนกับน้องอเล็กถ้าคุณทานดีแล้วคุณอยากเป็นสมาชิกหรือซื้อไปเอาไปขายในกลุ่มญาติพี่น้อง
ครับ
อยากทำธุรกิจอยากมีรายได้เสริมนะคะก็สามารถสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะก็ยินดีให้ข้อมูลนะคะหรือไม่คุณอยากจะเข้ามาสัมผัสที่สำนักงานใหญ่
ครับ อา
ก็ได้เลย
ครับเนี่ย
นะคะอันนี้เราก็อยากแนะนำว่า ถามมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างบางทีสินค้าเราต้องการ ขายส่งอะนะ
ค่ะ
อาใช่ๆ
คะเราอยากขายส่งเราอยากซื้อถูกกว่านี้ทำยังไง
อา มาคุยกันครับโทรมาคุยกันนะ
นะคะ ใช่
ค่ะ
อาครับผม
ทีนี้ต่อมาเนี่ยสินค้าเรามีหลายตัวอย่างเช่นสมุนไพรผู้หญิงก็มีซันโดมี่อย่างที่น้องเจมัมกับน้องกระแตเคยพูดบ่อยๆนะคะหรือคอลาสก้านี่เกี่ยวกับเรื่องไขข้อกระดูก
ค่ะ ค่ะ
อาครับ
ถ้าคอลาสก้านี่ก็สามารถกินคู่กับเรดมอสได้นะคะ อันนี้ซันดูมี่
ซันดูมี่
ค่ะ
ซันดูมี่อันนี้เป็นสมุนไพร
คุณอเล็กขาย
อันนี้ขายดี
ทุกตัว
ใช่
มากครับตัวนี้ขายดี
ขายได้
แล้วแปลกมากเลยคุณอเล็กนี่ขายชอบขาย
มากครับ <chuckles> ขายซันดูมี่
เวลามาซื้อดูมี่ไปส่งลูกค้าเนี่ยเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มาก
ขายดีมากเพราะว่า
นอกจากได้ดูแลผู้ชายก็มีลูกค้าที่เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง เพราะ
ค่ะ
บางทีผู้หญิงเนี่ยเป็นโรคของโรคแบบประจำเดือนมาไม่ปกติ
ค่ะ
มี
อืม
กลิ่นอะไรพวกเนี้ยปวดท้องเมนส์อะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
เนี่ยถ้ามาโทรมาได้คุยกันนะผมก็จะแนะนำเขา
แล้ วแปลกมากนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายไปขายเนี่ยเขาจะฟังผู้ชายมากกว่าเราเนาะ
อา
<laughs>
แล้วมันเรื่องจริง
แล้วขายดีด้วยตัวนี้
ขายดีมาก
อ่ะแล้วคุณมาโนชบอกเราบางทีเราพี่ไปส่งดูมี่อ้าวทำไมเธอขายดูมี่เก่งจังเลยเพราะว่าดูมี่เนี่ยขายบางที10แถม5เลยนะพี่เห็นเขาขายอยู่นะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
ก็มี1กล่องมี20เม็ดบอกโปรโมชั่นนิดนึงคุณมา
ค่ะ
อาครับผมก็1กล่องราคา750บาทนะครับซื้อ
โนช
4 กล่อง
4 กล่องราคา3,000บาทนะครับแถมฟรีให้1กล่องนะครับ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
หรือถ้าใครจะเป็นซื้อ 10 ก็แถม 5 เหมือนกันนะคะ
อา 10 แถม5นะครับ
ค่ะ
ค่ะ นอกจากเป่าชุนลู่เลสมอสก็จะมีตัวซันคอลลาก้าตัวคอลลาเจนนะคะ
ซันคอลสกาคอลลาเจนอะฮะ
ค่ะ
อันที่เราเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย เราผลิตภัณฑ์ทุกตัวคุณอเล็กต้องเคยลองทานมาแล้ว
ใช่ครับ
กล้าพูดหรือกล้าการันตี
นะคะ เว้นแต่ซันดูมี่
ซันดูมี่ก็ให้ภรรยาทาน
อา อันนี้ไม่ได้ทานเองนะครับ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ทานเอง
<chuckles>
แต่ว่าถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ
นะคะ
เป่าชุนลู่เลสมอสทานคู่กันมันก็จะเห็นผลค่อนข้างชัดเจน
ครับ
ค่ะ
หรือใครที่เคยทานไม่ว่าจะเป็นตัวดีท็อกตัวซันซลิน ตัวซันคอลลาก้าที่เกี่ยวกับข้อต่อ
ค่ะ
ครับ
ข้อต่อกระดูกคอลลาเจน
ไขข้อกระดูกหรือ
ค่ะ
กระดูกเสื่อมนะ
ใช่
อา
คะ
ค่ะกระดูก
ใช่ครับ
ตรง
เสื่อมกระดูกพรุนนะคะ
ใช่แล้วข้อสำคัญคุณทานค่ะคอลลาเจนของเราคุณจะได้รับแคลเซียมครบถ้วนด้วยนะคะ
อาใช่ครับ
ใช่เลย
และตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ในเรื่องของระบบภายในระบบขับถ่ายนะคะคือคุณสังเกตได้ว่าเช้ามาชอบดังกรุบกรับกรุบกรับ
อืม
พอทานได้ระยะหนึ่งให้หมดกล่องแรกนะคะ คุณจะสังเกตได้ว่าอาการต่างๆที่คุณเป็นอยู่เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นแล้วข้อสำคัญการซื้อไปทานวันนี้ซื้อทานวันเดียวหยุดไป3วันแล้วมาทานไม่ว่าสมุนไพรที่ไหนก็ไม่ได้ผลนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
คะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทานติดต่อกันสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ ทานต่อเนื่อง ยาคุณหมอก็ทานปกติ
นะครับ
เราจะย้ำแทบทุกวันนะเจ๊มาว่ายาหมอคุณอย่าลด
ค่ะ
ครับ
บางคนอุ๊ยบอกว่าเป่าชุนลู่ดี
พอดีขึ้นแล้วหยุดเลย
ฉันไม่กินแล้วยาหมอ
อา
ฉันหยุดยาหมอเลยไม่ได้นะคะ
นะคะ ไม่ได้ไม่ได้
บางคนถามว่า เอ๊ะ ฉันทานยาคุณหมออยู่ จะทานตัวนี้ควบคู่กันได้ไหม
ค่ะ
บางคนมีโรค ไม่ได้มีโรคเดียวนะคะ ไขมันความดันมาครบทุกโรค
มาครบเลยครับ
ค่ะ
สามารถที่จะทานเสริมสร้างภูมิต้านทานตัวเองให้แข็งแรง ให้ระบบเลือดเราไหลเวียนดี
ค่ะ
เลือดหนืดเลือดจางก็มีส่วนเหมือนกันนะ
ใช่
เอาละค่ะ
คะ ลูกค้าแต่บางคนเจ๊มัมเขามีปัญหาเรื่องระบบเลือด
นะคะ ค่ะ
ไปเจาะเลือดแล้วเลือดมันลอย เขาบอกว่าถ้าเลือดลอยบริจาคเลือด
อืม
อาใช่เป็นโลหิตจางอะ
ไม่ได้ ใช่หนูก็เพิ่งรู้เป็นความรู้ใหม่พอเขากินตัวเรดมอสไปแค่5กล่องเขาไปบริจาคเลือดได้อันนี้เราก็ดีใจด้วยคือเขาก็อยากทำบุญพอเลือด
อืม
อา
มันจมเขาถึงเอา
อาใช่ๆ
อ่า
ใช่ไหม
เลือดมันไม่ข้นมันใส
เออเราไม่รู้ว่ามันมีเทคนิคและวิธีการเช็คอย่างนั้น
เขาจะเช็คของเขาเอง
ใช่
ค่ะ
ใช่
แต่ทีนี้เราต้องเช็คตัวเองว่าถ้าเป็นแบบนี้เราก็ควรจะดูแลก่อน ถ้าเลือด
อา
ค่ะ
จางเนี่ยเลือดลอยเราเนี่ยแหละต้องดูแลตัวเรา
<chuckles>
ใช่
นะคะ ก่อนที่จะบริจาคให้คนอื่น เพราะฉะนั้นพอระบบเลือดเราดีขึ้น เราก็สามารถจะเอาเลือดเราเนี่ยบริจาค
ค่ะ
ให้คนอื่นได้ใช่
ให้ได้ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คเวลา
อ่า
ทีนี้เดี๋ยวให้คุณอเล็กบอกโปรโมชั่นเป่าชุลูกก่อน
คุณอเล็กอ่า
อาครับ
นะคะ
สำหรับสมุนไพรเป่าสู้นะครับถ้าซื้อ1ขวดเนี่ยราคา1,250 บาทนะครับ
ค่ะ
ถ้าโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ
4 ขวด
4 ขวดราคา 5,000 บาทแถมฟรีให้1ขวดนะครับแต่สำหรับคนที่อยากสนใจจะซื้อปริมาณมากๆซื้อไปทานซื้อแบ่งญาติอะไรเงี้ยซื้อ10
ค่ะ
อืม
แถม5ได้นะครับในราคา
ค่ะ
ค่ะ
12,500 บาทนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือ ข้องใจเรื่องตัวไหนโทรมาหาเราได้นะครับที่เบอร์โชว์ด้านล่างเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
0616465293 นะครับ
ค่ะ
อันนี้คุณอเล็กรับสายตลอดเลย
ครับ 24 ชั่วโมงครับ
แล้วก็ข้อสำคัญ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
<laughs>
ส่วนเรดมอสนะคะ 1 กล่องในราคา 850 บาทนะคะ ซื้อ 4 กล่องในราคา 3,400 กล่องที่ 5 850 บาทแล้วก็ให้ฟรีนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะคอรัสกานะคะก็คือ 1 กล่องในราคา 790 ซื้อ 4 กล่องในราคา 3,160 กล่องที่ 5 เราก็ให้ฟรี
อาใช่ครับ
ใช่ค่ะ
น้องกระแตบอกโปรโมชั่นของซันดูมี่หน่อยค่ะ
ค่ะซันดูมี่กล่องหนึ่งนะคะ750 บาท ซื้อ4แถม1เหมือนกันในราคา 3,000 บาทนะคะ1 กล่องมี20แคปซูล
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณจะกินให้มันเห็นผลค่อนข้างชัดเจนกินวันต่อเนื่องวันละ2เม็ดก่อนนอน
อ
ค่ะ
นะคะในช่วงที่รอบเดือนเรามาเราจะสังเกตได้เหมือนเมื่อสักครู่เขาบอกว่าเขาตัดมดลูกทิ้งไปแล้วเจ๊มัม
า
ค่ะ
พอพูดถึงในเรื่องของซันดูมี่หนึ่งเขาบอกเลยอารมณ์เขาแปรปรวนหงุดหงิดง่ายไอแก่ก่อนวัย
ค่ะ อืม
ที่สำคัญทาแป้งไม่ติดนะคะ
ผิวแห้งมาก
ผิวแห้ง
คือเขาเอาออกทั้งยวงแต่ถ้าตัดมดลูกไปยังเหลือปีกมดลูกไว้มันก็ยังผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนมาแต่นี่พอเอาออกไปหมดแก่ก่อนวัยที่สำคัญหมดอารมณ์ทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
โอเคอืม
เลย นะคะอันนี้ก็ก่อให้เกิด
นะคะ
ปัญหาในเรื่องของครอบครัวมาได้
หลายๆเรื่อง
กินตัวนี้เข้าไปจะช่วยระดับฮอร์โมนให้ของเราให้ทำงานปกติ
หน้ามันใสด้วยนะครับเนี่ยทานต่อเนื่องสักอาทิตย์เดียวหน้าใส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
ปิ๊งเลย
โอ
ตัวซัน้ดูมี่ใช่ไหมคะ
ซันดูมี่
ใช่นะคะ
ใช
อา
่
ก็มีหลายคนอย่างที่ กรณีที่คุณอเล็กไปส่งมา ไม่ว่าจะเป็นซันดูมี่ซันดูมี่รู้สึกจะส่งบ่อยมาก เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยบอกได้เลยว่า 1 กล่องคุ้มมากคุณกิน 10 วันคุณก็รู้แล้วว่าอะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นถ้าตกขาวเนี่ยเยอะๆหรือกลิ่นในช่องคลอดรุนแรงเนี่ยคุณต้องดูเลย เพราะคุณเนี่ยจะรู้ตัวเอง
อา
ใช่
ว่า
ใช่
ค่ะ
กลิ่นมันมายังไงนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเรารักตัวเองนะคนที่มีมดลูกเนี่ยบอกเลยนะ
ค่ะ
แล้วสำหรับคนที่ไม่มีล่ะสำหรับคนที่ตัดไปแล้วนี่ยิ่งต้องทานเลย
ยิ่งต้องทานเลย
เพราะฮอร์โมนคุณหมดแล้วนะคะผิวแห้งหน้าแห้ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอนไม่หลับด้วย เพราะฉะนั้นซันดูมินะคะ ก็สามารถไปปรับสภาพให้ท่านได้นะคะ ก็ฝากสมุนไพรดีๆไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เยอะมาก
เยอะมาก
ค่ะ
เราก็จะ ชวนกับ ทีมงานหรือว่าชวนกับคนที่เคยทานแล้วเนี่ยมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังแทบ
ค่ะ ค่ะท้ายนี้
ทุกวัน
ให้คุณอเล็กฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งค่ะ
อาครับ
ค่ะ
ครับผมสำหรับที่ ท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรอบเดือนปวดหัวไมเกรนความดันเบาหวาน
ค่ะ
โทรมาปรึกษาเราได้นะครับเราให้คำแนะนำนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อโทรมาคุยกับเราก่อนนะครับ
ค่ะ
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 เพราะว่าเราจะได้ศึกษาท่านว่าท่านเป็นอะไร
อืม
มีปัญหาอะไรเราจะแนะนำผลิตภัณฑ์ให้ท่านนะครับ
ใช่
แนะนำได้ถูก
แนะนำได้ถูกครับ
แล้วบางคนเนี่ยกลัวมากนะบางทีโทรมาตืดมาเราโทรกลับนี่กลัวว่าจะมาซื้อไม่ต้องนะ
ค่ะ <chuckles>
ใช่
คะไม่ต้องกลัวว่าเราจะรีบจะขายเพราะถ้าท่านไม่ซื้อเราไม่ได้ส่งอยู่แล้วแต่เราโทรพูดคุยกันว่า
ค่ะ
ใช่ครับ
อาการแบบนี้ควรจะแนะนำยังไงแล้วถ้าท่าน
ใช่
ใช่ค่ะ
สะดวกท่านก็สามารถจะสั่งเราจะได้แนะนำให้ท่านได้นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คะเพราะฉะนั้นโทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ
ได้ครับหรือจะถ้าเกิดจะซื้อแบบค่าโปรโมชั่นได้ไหมครับพี่หม่ำ
ค่ะได้ค่ะ
คละโปรโมชัน
อา
ได้เลยครับ
เอาเรดมอส 2 เอาเปา 2 ตัวแถมก็เป็นเรดมอสให้ได้
อา อาได้ครับ
เราจะได้กินคู่กัน
นะคะ
1 เดือนพอดี
เอาหน้าโทร
อา
อา
สอบถามมาเรามีวิธีนะคะให้ท่านรวมโปรโมชั่นได้ไม่ว่าท่านจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
อา
ท่านโทรสอบถามข้อมูลมาได้เลย
อา
นะคะ
ใช่ค่ะ
คุยแล้วมันมาก
<chuckles> เวลา
<chuckles>
เพราะฉะนั้น
ก็จะหมด
เวลาก็หมดนะคะ
<chuckles>
ค่ะ
เวลาเหลือน้อยเต็มทีเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดเวลาเราก็ขอขอบคุณ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณอเล็กมากนะคะ
คุณอเล็กนะคะขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่
นะคะ
ครับสวัสดีค
ะ
ที่ยินดีมาให้ข้อมูลกับเรานะคะวันนี้
รับ
ค่ะ
เวลาหมด เจ๊หม่ำน้องกระแตและคุณอเล็ก
ครับ
ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดี
ขอ ค่ะ พบกันใหม่ค่ะ โอกาสหน้าค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ